แล้วถ้าคุณเป็นผู้ที่หลงใหลกับการแต่งบ้าน เรามีหนังสือที่จะมาชวนคุณสร้างธุรกิจความร่ำรวยและความสุขให้กับคุณได้กับ Homemade Stay เล่มนี้ค่ะ หนังสือที่จะทำให้คุณเห็นถึงศักยภาพและทุนที่คุณมีอยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยนำออกมาใช้ เขาจะทำให้คุณพบกับเรื่องราวของธุรกิจที่พัก ที่เรียกว่าโฮมสเตย์หรือบูติกโฮมสเตย์แบบสร้างสรรค์ที่ใช้ทั้งเงินทุนผสมผสานกับความเชื่อไปพร้อมๆกันคุณจะได้เห็นถึงความหลากหลายของความคิดและวิธีปฏิบัติ ท่ามกลางสภาพที่เต็มไปด้วยข้อจำกัด ทางด้านพื้นที่ เงินทุน ความรู้ จุดแข็ง การตกแต่ง แม้แต่เรื่องทำเลที่ตั้ง คุณจะได้เห็นโมเดลธุรกิจที่สุดยอด ผู้เขียนกล่าวว่า สุดท้ายคุณจะพบว่านี่คือธุรกิจที่คุณสามารถทำได้จริง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในทำเลที่ไกลแค่ไหน มีเงินทุนเท่าไหร่ มีความรู้ระดับใด หรือแม้แต่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเลยก็ตาม ใครกำลังมองหาธุรกิจที่สร้างคุณค่าให้กับตนเอง ครอบครัวและสังคมอยู่แล้วก็ ห้ามพลาดเล่มนี้เลยค่ะ